ใกล้เปิดเทอมแล้วครับ พี่น้องประชาชนทุกท่านบุตรหลานใกล้เปิดเทอมกันแล้วบรรดาผู้ปกครองต่างพาบุตรหลานครับไปซื้อชุดนักเรียนซึ่งร้านค้าในจังหวัดพิษณุโลกยังคงขายราคาเดิมแต่มีโปรโมชั่นครับแถมปักชื่อให้ฟรี เนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดครับวันแรงงานแห่งชาติทำให้บรรดาผู้ปกครองต่างพาบุตรหลานไปหาซื้อชุดนักเรียนกันอย่างคึกคักหนาแน่นกันเลยทีเดียวอย่างที่ร้านจำหน่ายชุดนักเรียนรายใหญ่ในตัวเมืองพิษณุโลกตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบเก้าทับสี่ ถนนนเรศวรตำบลในเมืองผู้ปกครองไปซื้อชุดนักเรียนรองเท้าถุงเท้ากระเป๋าและอุปกรณ์การเรียนต่างๆนางกนกวรรณขุนโตเจ้าของร้านครับได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าถึงแม้ในปีนี้ทางร้านจะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นทั้งจากค่าแรงวัตถุดิบที่มีการปรับราคาขึ้นทุกปีแต่ไม่ขึ้นราคาครับแม้ว่าจะได้กำไรไม่มากถือว่าได้ช่วยผู้ปกครองเขาอุดหนุนเราเราก็ช่วยแบ่งเบาเขาในราคาที่ไม่แพงเกินไป และที่สำคัญทางร้านครับแถมโปรโมชั่นนี้ในปีนี้นะครับมีบริการปักชื่อเสื้อนักเรียนด้วยระบบคอมพิวเตอร์ให้ฟรีเรียกว่าช่วยทุ่นเงินในกระเป๋าของผู้ปกครองตัวหนึ่งหลายสิบบาทครับจึงทำให้ลูกค้านี่แน่นขนาดแน่นร้านเลยทีเดียว
ในขณะที่ผู้ปกครองหลายรายค่ะยอมรับว่าจะซื้อเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้น หากของเก่ายังใช้ได้จะใช้ไปก่อนค่ะ เนื่องจากมีค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เพิ่มสูงขึ้น ถึงแม้ว่าจะได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลสำหรับซื้อชุดนักเรียนในราคาคนละ สี่ร้อย บาท เพิ่มจากเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา แม้จะไม่เพียงพอหากต้องซื้อชุดนักเรียนใหม่ทั้งหมด ในเด็กบางรายเติบโตเร็วค่ะ และยังต้องไปซื้อชุดพละ ชุดยุวกาชาด เนตรนารีเพิ่มเติมอีก แต่ยังถือว่าพอทุ่นค่าใช้จ่ายได้บ้างค่ะ